แห่ส่องเลขนายกบิ๊กตู่ทำพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความว่า บิ๊กตู่ทำพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง วันสถาปนา สองร้อยสามสิบเก้า ปี ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เพื่อความเป็นสิริมงคลของประเทศ ท่ามกลางวิกฤตอยู่ขณะนี้ เมื่อเช้าเวลา ศูนย์เจ็ดจุดสี่ห้า น.ที่ศาลหลักเมือง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลทางพระพุทธศาสนา และจัดพิธีบวงสรวงสังเวยตามพิธีพราหมณ์ ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาองค์พระหลักเมือง โดยได้กราบนิมนต์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารประกอบพิธีทางศาสนา เพื่อเป็นสิริมงคลของประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยทุกคน โดยวิธีจัดอย่างเรียบง่าย และมีร่วมพิธีเท่าที่จำเป็นตามประเพณี เพราะเป็นช่วงการแพร่ระบาด มีพลเอกชาญชัยช้างมงคล รัฐมนตรีผู้ช่วยกลาโหม พลเอกณัฐ อินทเจริญ ปลัดกลาโหม และรองปลัดกลาโหม ร่วมพิธี ต้องขอขอบคุณแหล่งข่าวที่มาด้วยครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ทางช่องด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารทั่วโลกและคลิปใหม่ๆ ที่แอดนำมาฝากทุกท่านครับ ขอให้โชคดี สวัสดีครับ